สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของชาวคลิปส่องกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับใครที่ยังติดตามกันอยู่นะ <laughs> แม่หมอช่วงนี้ก็มามาหายหายอาจจะไม่ได้มาตรงเวลาความหมายอะแต่ก็มาทุกวันเห็นไหมก็มาอยู่นะคะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ไปสืบเสาะเรื่องราวของเขานะ แอบสืบนะขออนุญาตสืบนะคะ <laughs> ว่าเขานะคะสถานการณ์ของเขากับคนที่เขาไปเลือกในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่อง ใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าไม่ค่อยเข้าใจคลิปนี้ก็ลองย้อนกลับเข้าไปดูคลิปเก่าๆของเราก็ได้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปรบกวนทำร้ายคิดร้ายมุ่งร้ายใดๆนะคะ เป็นการส่องเฉยๆส่องสถานการณ์เขารู้เขารู้เรานะคะลบ10ครั้งชนะ10ครั้ง <laughs> เพราะเอาจริงๆเราก็ไม่แน่ใจว่าเราอยากจะรับคนนี้กลับคืนมาไหมถูกไหมกะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเขาวนกลับเข้ามา เราจะได้รู้ทิศทางว่าการที่เขาวนกลับเข้ามาเนี่ย รักเราหรืออะไรกันแน่นะคะอ่ะ เริ่มกันเลยขอสถานการณ์ของเขากับคนที่เขาไปเลือกก่อนนะคะ Passion นะ Intense Chemistry นะคะ Spark Having Fun Equal Interest Burning Desire โว้เหมือนแบบ passion รุนแรงมากนะคะ เขากับอีกคนหนึ่งที่เขาไปเลือกเนี่ย ตอนนี้แทบจะไม่อยากลุกจากเตียงกันเลยทีเดียวนะคะ Interested Awaiting Message Text Call นะคะ เป็นความรักใหม่ๆ หรือเปล่า เขาเพิ่งไปตกหลุมรักกันไหมนะคะ เหมือนกับเฝ้ารอคอยที่จะได้ยินข้อความ message จากอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย มีการนัดเจอกันด้วยนะ ถ้าเขานะคะเพิ่งไปนัดเจอกัน ก็มีโอกาสว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ หลงคนนี้มากๆเลย มีการเฝ้ารอนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ in love เป็นสถานการณ์เดียวกับคนที่คุณมาถามถึงไหมนะคะ ช่วงนี้เหรอ หลงคนใหม่มาก เอาจริงๆ หลงคนที่เขาไปเลือกมากนะคะ มีการนัดเจอพูดคุยนะคะ บิวความสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์กัน <laughs> มาดูกันนะคะ บางคนก็อยากเลี่ยนนะ <laughs> บางคนก็แบบ อีอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไม่เป็นไรนะ มันเป็นสถานการณ์ที่เป็นจริงก็ว่า กันตามนั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูพลังงานของเขานะคะ พลังงานของคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลัง move on ไปข้างหน้ากับชีวิตนะคะ หรือว่ามีการ move on หรือย้ายออกมาจากบ้าน แล้วก็มีการแบบ เหมือนเขากำลังรอที่จะไปสารภาพรักกับคนนี้หรือเปล่า คนที่เขาเพิ่งไปเจอ คนที่เขาไปเลือกนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเพิ่งเลิกกับคุณแล้วเพิ่งย้ายออกมานะคะ ก็มองดูว่าเขาอะเตรียมตัวพร้อมที่จะ สานสัมพันธ์เงียบๆกับอีกคนนึงก็คือคนที่เขาไปเลือกนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวคุณหลับเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณ เปิดพลังงานคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณ เอ้ย เปิดพลังงานของอีกคนนึงที่เขาไปเลือกพลังงานคุณที่ไหนหรอก ก็มาถามว่าเขาเลือกกับคนนึงไม่ใช่พลังงานคุณนะอ่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นคลิปของคุณหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพลังงานคนที่เขาไปเลือกเนี่ย ดูเหมือนกับว่า โอ้ ใช้ชีวิตดูดีนะคะ luxury หรูหรานะเป็นคนแต่งตัวดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ compromise นะคะ equal แบบเหมือนกับ คุยกันถูกคออ่ะแบบเธอว่ายังไง ฉันก็ว่าอย่างนั้น อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็นอนฝันหวานนะคะ ถึงคนของคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าคนของคุณเนี่ย รู้สึกยังไงกับคนที่เขาไปเลือกในตอนนี้ค่ะ โอ้ อยากสร้างความสัมพันธ์นะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีกับด้วยกันก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าคนคนนี้ถูกตาต้องใจจังเลย แต่ก็แอบคิดไปไกลเหมือนกันนะ ว่าอยากจะดูแลคนนี้นะคะ อยากจะเป็นคนที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือว่าดูแลคนคนนี้ได้อะไรเงี้ย พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งใจทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า แล้วในตอนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนนึงเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เป็นช่วงข้ามผ่านในเรื่องราวของการ บาดเจ็บแผลใจนะคะมีลักษณะของการเดิน เหมือนมีการ ตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนมีการ เปลี่ยนผ่านในเรื่องของการเป็นคนใหม่อย่างนี้ก็ได้นะ เป็นพอถามว่าเขา เป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ตัวเขานะคะ อาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจน หรือว่าเจ็บปวด หรือเขาไม่ชัดเจนกับคุณ แล้วก็มันสร้างความเจ็บปวดมาหรือเปล่า แต่ณตอนนี้เหมือนเขาแบบพยายามตั้งใจนะคะ ตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เจอคนใหม่แล้วที่สนใจเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบนัดเจอนัดคุยอะไรเงี้ยคุยกันรู้เรื่องคุยกันถูกคอ ก็เลยแบบ นะคะ อยากทำตัวใหม่ ตัวเขานะคะ คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือกคะ ตัวเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือก เขาอยากไปช้าๆ อยากให้มันมั่นคงนะคะ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี คือเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะแต่จริงๆเขาก็ยังเป็นแค่เพจนะ ยังไม่ได้เป็นคิงขนาดระดับคิงนะ มีการแบบเก็บข้อมูลนะคะ เก็บสถิติจากอะไรเดิมๆเก่าๆที่เคยแบบเฟลมานะ ก็อยากจะค่อยๆนะคะทำงานในความสัมพันธ์หรือเรียนรู้คนคนนี้ไปเรื่อยๆ ก็ใช้เวลานะคะ ดูว่าเขาจะใช้เวลาในการที่เขาจะไปเลือกคบหากับคนคนนี้อยู่ค่อนข้างมากนะ เพราะว่าตัวเขาน่ะกลัวการปฏิเสธ หรือว่าเขานะเคยโดนปฏิเสธมาแล้วจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนนี้ที่เขาไปเลือกนะเขาก็อยากจะไปช้าๆ อยากให้แน่ใจว่าคนคนนี้เลือกเขาจริงๆหรือเปล่า คนคนนี้ก็แอบจะเป็นคนที่แบบ หรือเป็นคนขี้เบื่อง่ายอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบดูผุบๆโผล่ๆดูแบบ เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิก แต่ณตอนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างหลงกับสิ่งใหม่ๆ หรือว่าตื่นเต้นกับการที่ได้ไปเจอนะคะ ดูแนวโน้มในความสัมพันธ์ดีกว่าว่าเขากับอีกคนหนึ่งเนี่ย แนวโน้มในความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูแนวโน้มนะภายใน3เดือนนะคะ ดูแนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีกคนนะ โอ้เขาจะมีการแบบ เขาจะเลือกกันนะ เอาเอียง <laughs> อ่ะ เป็นไปได้2ลักษณะคือ1เขาจะเลือกคนนี้นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาหึงและเขาไม่อยากให้คนนี้เนี่ยไปเจ้าชู้ที่ไหนหรือว่าไม่อยากให้ใครเข้ามาสนใจความสัมพันธ์นี้หรือว่าเข้ามาแทรกกลาง เขาอยากจะเก็บไว้คนเดียวนะคะ หรืออีกทางหนึ่งคือ เขา ถ้าเขาเลือกกันไปแล้วเนาะ ตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว เริ่มอยากเป็นโสดหรือแอบไป กิ๊กหรือแอบไปเช็คเรตติ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่มันมีพลังงานของความแบบไม่อยากผูกมัดแล้วอะมีลักษณะแบบนั้น ไหนขอไพ่ขยาย ขอไพ่ขยาย โอ้ third party อะไรเนี่ย <laughs> third party มีซ้อนเข้ามาอีกอะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ ในระหว่างทางอีก3เดือนข้างหน้านี้เนี่ย คนเก่าๆนะ ก็จะมีการวนกลับเข้ามา คนเก่าๆในหน้าที่นี้อาจจะหมายถึงได้ว่าคนเก่าๆของเขานะคะ หรือคนเก่าๆของคนนี้นะคะ ที่จะวนกลับเข้ามาเป็นมือที่3 เป็นส่วนเกินนะ แต่เขาเองหรือว่า อีกคนนึงเนี่ย คนใดคนหนึ่งแหละ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ปล่อยให้มือที่3เข้ามาเพราะว่าคิดถึง มือที่3หรือเป็นคนที่มาก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่กลับมาอีกรอบนี้กลายเป็นคนบุคคลที่3ซึ่งเป็นคนที่เขารู้จักมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนเก่า เป็นคนที่เขารู้จักมาก่อนหน้านี้ หรือเป็นคนที่เขาสนิทสนมมาด้วยตั้งแต่เด็ก แต่ดันกลับกลายมาเป็นมือที่3หรืออาจจะกลับมาเป็นในลักษณะเพื่อนก็ได้ แต่มาดึงเวลาไปหรือว่ามานำพาเขาไปทำอะไรบางอย่าง แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นโสดอะ เราอยากเป็นโสดเพื่อที่จะมีอิสระ แล้วก็ได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกับคนที่กลับเข้ามานี้นะคะ เอ๊ะใช่คุณหรือเปล่านะ <laughs> ที่จะได้วนกลับเข้าไปในชีวิตของเขานะคะ เพราะว่าดูแนวโน้มในอีก3เดือนไง โอเค ตอนนี้เขาอาจจะ in love แหละ แต่ว่าในอีก3เดือนข้างหน้าดูมีโอกาสว่ามีคนอยากเป็นโสดนะคะ เลือกไปแล้ว แต่ตอนนี้อยากเป็นโสดอะไรเงี้ย อ่ะ แอบถามหน่อยแล้วกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขามีแนวโน้มที่จะรู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขามีแนวโน้มยังไงที่เขามีแนวโน้มที่จะรู้สึกกับคุณยังไง พอเขาไปสักพักหนึ่งนะ พอไปในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าก็แต่ว่ามันจะมีจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ดูน่าเบื่อ ตอนแรกๆก็จะดู ในช่วงนี้ก็ได้ ในช่วงแรกๆนะโปรโมชั่น3เดือนแรกอ่ะมันจะเป็นอะไรที่เป็น passion มันจะรุนแรง มันจะใช้จนหมด มันจะใช้พลังงานจนหมด burn จนหมดนั่นแหละ แต่พอไป3เดือนผ่านไป มันจะเริ่มเห็นความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้น The Lover ตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็น พลังงานเขาก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคนที่เขาเคยเลือก หรือคนที่เคยอยู่ในชีวิตของเขา หรือเป็นคนลัคนาราศีมิถุนงี้ก็ได้เนาะ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่า เขาอยากมีความรักอะแต่มันไม่ใช่ความรักแบบนี้ ความรักที่เขาเผชิญอยู่ในอีก3เดือนอาจจะมีลักษณะของความหึงความหวงนะคะ ในรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย มีการจ้องจับผิดกันอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้ มันเลยทำให้เขาเกิดความเซ็งเนาะ เพราะว่ามีลักษณะของการแบบสืบเสาะนะคะ คนที่เขาไปเลือกเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าทำไมเขา take action ช้า ทำไมความสัมพันธ์มันคืบหน้าไปอย่างช้าๆเกินไป เขาก็เลยอาจจะไม่ค่อย happy ในความสัมพันธ์ และหลังจากนั้นอ่ะ เขาจะเริ่มมีการสืบ เริ่มเช็คโทรศัพท์ เริ่มเช็คของ เช็คนั่นเช็คนี่ มันดูวุ่นวาย จนคนของคุณอ่ะ จะเริ่มรู้สึกว่ารำคาญ รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่แล้วนะคะ มันไม่ได้โรแมนติกเหมือนณปัจจุบันที่เป็นใน อันนี้คือพูดถึงอนาคตนะ แล้วมันทำให้เขาจะนึกถึงคนที่ไม่เคยทำแบบนี้กับเขาอะ แล้วอยู่ดีๆ เขาก็คิดถึงคนเก่าๆขึ้นมา ที่ อาจจะเคยเป็นคนที่เขานะคะ เอาเข้าไปอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า เป็นคนที่เขาไม่ได้ให้เป็น priority แต่ว่าเป็นเหมือน second best อะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวสำรองอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ แต่เขาคิดถึงคนเนี้ย พอกระต่ายเปิดพลังงานของคุณขึ้นมาว่า เขาอะคิดยังไง มีแนวโน้มที่จะคิดถึงคุณยังไง เขารู้สึกการที่เขาไม่มีคุณอะ เขารู้สึกเขาเคว้งคว้าง เขาอยากได้โอกาส หรืออยากให้โอกาสในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้หวือหวากับเขา ไม่ได้ดูโรแมนติก ไม่ได้ดูมี passion มากมาย แต่ว่ากับคุณน่ะ ก็แต่ว่าเขามีความผูกพันบางอย่างนะคะ มันมีความบริสุทธิ์ มันมี inner child ที่มัน connect กันได้ คุณมีความเป็นเด็ก เขามีความเป็นเด็ก เหมือนคนสองคนอยู่ด้วยกัน แล้วเหมือนแบบทั้งคู่เป็นเหมือนเด็กอะ แล้วมันก็เลยแบบ มีอะไรที่แบบมันดูบริสุทธิ์ แล้วมันเป็นความผูกพันนะคะ ที่เขาปฏิเสธไม่ได้ณตอนนี้ ก็เลยพอถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าตัวเขานะคะ อยากวนกลับเข้ามา อยากจะให้คุณกลับเข้ามาในชีวิต แล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือเป็นคนรู้จักก็ได้ แต่ขอให้มีคุณอยู่ในชีวิต ด้วยกันได้ไหม อย่างน้อยๆคุณกับเขาอาจจะปรึกษากันได้เรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขานะคะ อาจจะมีอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากจะเล่าให้คุณฟังก็ได้ แล้วคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเขาได้ในทุกเรื่องอะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ พอหลังจากที่เขากำลังเจอปัญหาในความสัมพันธ์ที่แบบไม่ไว้ใจนะคะ ไม่มี trust ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าในอีก3เดือนนะคะ ไม่เกิน3เดือนนี้นะ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนที่เขาไปเลือกเนี่ยน่าจะปลดหมดโปรโมชั่นนะคะ หรือจริงๆแล้วมันอาจจะหมดโปรไปแล้วก็ได้ เพราะว่าแต่จริงๆอันนี้เราเปิดปัจจุบันใช่ไหมนะ ตอนนี้เป็นยังไงนะ คือยัง in love อยู่นะคะ แต่ในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเริ่ม toxic แล้วนะ อ่ะ ดูซิว่าตัวเขานะคะ จะตัดสินใจยังไงในอีก3เดือนข้างหน้ากับความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาจะตัดสินใจยังไงในอีก3เดือนข้างหน้ากับความสัมพันธ์นี้ โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่แบบเขาไม่แน่ใจเลยนะคะ แต่เขารู้สึกว่ามันไปไม่ไหวแล้ว จะไปก็ยังเสียดายอยู่ มีความละล้าละลัง จะกลับก็กลับไม่ได้แล้ว มันไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามันมีอะไรที่แตกหักกันไปแล้วนะคะ อยู่ดีๆ คนคนนี้ก็แสดงออกถึงนิสัยใจคอบางอย่าง ที่ทำให้เขาอาจจะรับไม่ได้นะคะ มันก็ทำลายหัวใจเขาเหมือนกัน เพราะเขารู้สึกว่าเอ้ย คนเนี้ยแบบเคมีเข้ากันเข้ากันทุกอย่างดีหมดเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาอะพยายามที่จะประคับประคอง แต่ด้วยความที่เขาพยายามประคับประคอง แล้วก็ไปช้าๆ คนนี้กลับรอเขาไม่ได้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามัน not the same page อะไปด้วยกันไม่ได้ ในขณะที่คุณอะมีแต่เรื่องของเวลา คุณอาจจะเคยเป็นคนที่รอเขาได้แบบรอแบบบุฟเฟ่ รอแบบจุใจนะคะ คุณไม่เคยว่าเขาเข้ามาสาย คุณก็ไม่เคยว่าเขาหายไปคุณก็ไม่เคยว่าอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่กับเขามานานจนแบบรู้จักนิสัยเขา แต่กับคนเนี้ยคือเหมือนกับใจร้อนนะรอไม่ได้นะคะ ก็แต่ก็เลยมองว่า พอในอีกคนนึงน่ะ ที่เขาไปเลือกอ่ะ น่าจะมีการนะคะ ยื่นคำขาดบางอย่าง แล้วซึ่งมันทำให้เขารับไม่ได้ จุดนี้แหละ มันเลยจะเป็นจุดที่แตกหัก คิดว่าในอีกไม่เกิน3เดือนข้างหน้านะคะ ตัวเขากับคนที่เขาไปเลือก หรือคนที่เขากำลัง in love ณ ปัจจุบันอ่ะ จะมีปัญหาแล้วก็เลิกลากัน อันนี้ไม่ได้แช่งนะ แต่ไพ่มันขึ้นอย่างนี้จริงๆ เพราะเราถามว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์อีก3เดือนข้างหน้าเป็นยังไง ก็ตามหน้าไพ่นะ ใครอ่านไพ่ได้ ใครเข้าใจความหมายไพ่ก็จะเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ว่ากระต่ายจะมาแช่งเขาหรืออะไร แต่มองดูว่าความสัมพันธ์มีปัญหาแน่นอนนะคะ ส่วนเขาจะวนกลับมาหาคุณหรือไม่อันนี้อีกเรื่องนึง แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมรู้สึกกับคุณยังไง คือเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ว่าตัวเขาเอง แต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนให้คุณเข้าไปเป็นมือที่3อีกทีนะ เพราะมันจะเป็นกรรมที่ซ้อนกรรมถูกไหม ณ ตอนนี้คุณเป็นผู้ถูกกระทำก็ปล่อยให้เขาได้ไปรับกรรมนะคะ ซึ่งถ้าเขาเป็นผู้กระทำของกระทำคุณอะตัวเขาเองก็ต้องไปรับกรรมเช่นกัน ก็คือการไปแล้วมันไม่สมหวัง การไปแล้วมันไม่ได้แบบ Grass wasn't greener อ่ะ สนามหญ้าข้างบ้านมันไม่ได้เขียวไปกว่าสนามหญ้าที่บ้านฉันหรอกนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เขาไปทดลองทดสอบดูนะคะ อ่ะ เราไม่ซ้ำเติมเขาอีกแล้ว เรามาดูกันซิว่าแล้วตัวเขานะคะ จะกลับลำยังไง จะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณไหมนะคะ หลังจากที่เขาไปจบอะไรตรงนี้แล้วเนี่ย <coughs> เขาจะมีการติดต่อสื่อสารกับคุณไหม หลังจากที่ มีค่ะ เขาจะติดต่อมา เขาจะชัดเจนกับคุณมาก มาแบบคุณคาดการไม่ถูก คาดเดาไม่ได้เลยว่าคนคนนี้คิดอะไรกับคุณนะคะ ดูเหมือนว่าการกลับมาในครั้งนี้ หรือการวนกลับมาของเขาเนี่ย มันเหมือนจะชัดเจนนะ ต่อให้เขาไม่พูด หรือว่าต่อให้ยังไม่เห็นอะไรว่าเป็นลักษณะที่เขาอยากจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณสามารถรู้สึกได้ถึงกันและกัน คุณกับเขาอาจจะเคยเป็น past life นะคะ เคยเป็นคู่กันมาก่อน อย่างนี้ก็ได้ ถ้าการที่เขาวนกลับเข้ามาเนี่ย มันมีความหมายว่า มันมีความหมายว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือเรื่องที่คุณกับเขาจะต้องทำร่วมกัน ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็มองเห็นว่าตัวเขาจะกลับเข้ามานะ คุยกับคุณนะคะ มาแล้วมาแบบที่คุณคาดเดาไม่ได้อะ แบบเขาจะ nurturing จะเอ็นดู จะดูแลคุณดีมากๆนะคะ ก็มองเห็นว่าคุณอาจจะให้โอกาสเขาเนาะ เพราะด้วยความที่คุณน่ะรู้จักเขาดี หรือว่าคุณรู้สึกว่า ก็ในเมื่อตัดกันไม่ขาดก็อาจจะลองดูอีกสักตั้งประมาณนั้นนะคะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เราส่องจริงๆก็แค่จะส่องแบบระยะใกล้ๆ แต่ดันไปแบบ3 เดือนข้างหน้าแล้วก็ เพราะฉะนั้นก็ผลลัพธ์ประมาณนี้ ถ้ายังไงก็ค่อยดูคลิปกันไปเรื่อยๆนะคะ เช็คพลังงานกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยอะไรกันเข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ